เพิ่มเกราะความคิด ใกล้ชิดงานวิจัย หลากหลายองค์ความรู้ ในรายการจุฬาปริทรรศน์ดำเนินรายการโดยชยากร กำโชค
สวัสดีครับ จุฬาปริทรรศน์เพิ่มเกราะความคิดใกล้ชิดงานวิจัย พบคุณผู้ฟังทุกวันอาทิตย์เวลา 11:30 น.นะครับ ทาง 101.5 วิทยุจุฬา ChulaRadioPlus ชยากรกำโชค รับหน้าที่ดำเนินรายการครับ คุณผู้ฟังครับการเหยียดหรือว่า racism นะครับไม่ว่าจะเป็นการเหยียดเชื้อชาติสีผิวเพศเนี่ยเป็นสิ่งที่สะท้อนให้ในสังคมนั้นๆนะครับว่ามองมนุษย์ไม่เท่าเทียมกันนะครับซึ่งแนวคิดเหล่านี้จะนำไปสู่การเลือกปฏิบัติครับซึ่งส่งผลต่อการแสดงศักยภาพของบุคคลหรือแม้กระทั่งส่งผลกระทบต่อจิตใจนะครับไม่ใช่ว่าการเหยียดจะเกิดขึ้นเฉพาะการกระทำจากผู้อื่นเท่านั้นนะครับแต่ปัจจุบันนี้ยังการศึกษายังพบว่ามันสามารถเกิดจากการเหยียดตัวเองได้ด้วยครับอาจารย์ดร.พนิตาเสือวรรณศรีนะครับอาจารย์ประจำแขนงวิชาจิตวิทยาการปรึกษาคณะจิตวิทยาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับก็ได้ชี้ประเด็นการด้อยค่าตัวเองหรือว่า internalized racism นะครับซึ่งเกิดขึ้นโดยที่ไม่รู้ตัวแล้วก็ส่งผลต่อความสุขส่วนบุคคลและสังคมครับท่านก็เลยชวนทุกฝ่ายนะครับรู้เท่าทันกระบวนการ internalized racism แล้วก็ปรับมุมมองให้เห็นคุณค่าความเป็นมนุษย์ที่เท่าเทียมกันติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมจากข่าวโดยทีมข่าววิทยุจุฬาครับ
Chula Radio Plus
อาจารย์ดร.พนิตา เสือวรรณศรี อาจารย์แขนงวิชาจิตวิทยาการปรึกษา คณะจิตวิทยา จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยกล่าวว่า กระบวนการเหยียดและด้อยค่าตัวเอง หมายถึงการยัดเยียดความรู้สึกด้อยค่าตนเอง จากการเหยียดสีผิว เชื้อชาติ วัฒนธรรม เชื่อและยอมรับความคิดว่าตนเองด้อยกว่า มาเป็นความจริงของตัวเอง กระบวนการเหยียดและด้อยค่าตัวเอง จึงเสมือนเนื้อร้าย ทำลายสังคมและความสุขของบุคคล ในฐานะมนุษย์ที่มีคุณค่าเท่าเทียมกัน สังคมจึงควรตระหนัก และพูดถึงประเด็นนี้กันให้มากขึ้น สิ่งที่อันตรายกว่าการไม่เห็นด้วย คือการนิ่งเฉย ระบบ Racism เป็นระบบที่กดทับอยู่แล้ว ดังนั้นการละเลย ไม่พูดถึงเท่ากับเป็นการยอมรับโดยปริยาย อาจารย์ดร.พนิตาแนะนำการต้านอิทธิพลทางสังคม หรือลบล้างกระบวนการด้อยค่า และกดทับตัวเอง 4 วิธีประกอบด้วย 1. มีสติเท่าทันความคิดในการดำเนินชีวิต เพราะหากมีสติรู้ตัวว่าทำไมตนเองถึงรู้สึกแบบนี้ เป็นเพราะอะไร เกิดการคิดวิเคราะห์ ตั้งคำถาม สะท้อนความรู้สึกของตัวเอง จะส่งผลให้ตนเองรู้เท่าทัน การถูกกระทำ ให้เกียรติตัวเอง ในทางกลับกัน ก็ต้องมีสติรู้ด้วยว่า ตนเองกำลังดูถูก หรือด้อยค่าคนอื่นอยู่หรือไม่ 2. เมตตาตัวเอง รู้จักชื่นชม เห็นคุณค่า และรักตัวเองในแบบที่เราเป็น 3. เปิดใจกว้าง ยอมรับความแตกต่างหลากหลาย หาความรู้ ประสบการณ์ ทำความรู้จักกับคนให้หลากหลายขึ้น เพื่อให้ชีวิตได้เห็นภาพกว้าง ว่าความรู้สึกต่ำต้อยที่เป็นอยู่นั้น ไม่มีแก่นสาร และไม่ควรจะเกิดขึ้น รวมถึงการหาประสบการณ์ชีวิต เช่น เข้าไปทำความรู้จักกับกลุ่มคนที่มีความแตกต่างหลากหลายทางเชื้อชาติ เพศ วัฒนธรรม และความเชื่อ เพื่อให้เห็นความงามในความต่างเหล่านั้น ทลายกำแพงความเชื่อที่เคยมี ให้ความเป็นมนุษย์ที่ไม่สมบูรณ์แบบ มีความเท่าเทียม ไม่เปรียบเทียบคุณค่าว่าอย่างไหน เหนือกว่า หรือด้อยกว่า และเพื่อตรวจสอบกลับมาที่ตัวเองว่า ความรู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอนั้น เป็นข้อเท็จจริง หรือเป็นแค่สิ่งที่คิดไปเอง 4. เข้าร่วมกลุ่มที่สนับสนุนให้กำลังใจกันและกัน และร่วมกิจกรรมเคลื่อนไหวทางสังคม ในประเด็นความเท่าเทียมในสังคม เพื่อจะได้รู้ว่าตนเองไม่ได้ต่อสู้เพียงลำพัง ดลยาเกียรตินอก ทีมข่าว ChulaRadioPlus รายงานค่ะ
จุฬา Radio Plus
101.5 วิทยุจุฬาคลื่นความรู้สู่ประชาชน
ขอบคุณข่าวจากทีมข่าววิทยุจุฬานะครับ พูดถึงการเหยียดนะครับคุณผู้ฟังก็น่าจะเคยเป็นคนที่เคยโดนเหยียดทั้งที่แบบตัวเองรู้ตัวแล้วก็ไม่รู้ตัวนะครับหรือแม้กระทั่งตัวเองเป็นคนที่ไปเหยียดคนอื่นมาก่อนโดยที่เราตั้งใจหรือว่าไม่ตั้งใจเช่นกันนะครับวันนี้เราจะสนทนาถึงประเด็นการเหยียดกับอาจารย์ดร.พนิตาเสือวรรณศรีนะครับท่านเป็นอาจารย์ประจำแขนงวิชาจิตวิทยาการปรึกษาคณะจิตวิทยาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับผู้เปิดประเด็นให้สังคมเห็นผลที่ตามมาจากการเหยียดรวมถึงการด้อยค่าตัวเองด้วยนะครับสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีค่ะ
ครับเป็นคำศัพท์ใหม่มากๆเลยนะครับกับคำว่าการด้อยค่าตัวเองเนี่ยนะฮะอาจารย์เล็งเห็นปัญหาอะไรที่เกิดขึ้นในสังคมตอนนี้จนนำมาซึ่งการศึกษาวิจัยด้าน internalized racism เนี่ยครับอาจารย์
จริงๆก็คือประสบการณ์โดยตรงจากตัวเองเลยค่ะเพราะว่างานวิจัยอันนี้เป็นงานวิจัยป.เอกเนอะก็มาจากการที่เราสังเกตตัวเองอะค่ะว่าตอนที่เราไปเรียน ที่ต่างประเทศแล้วเราก็จะรู้สึกว่าเหมือนเราคงไม่เก่งเท่าคนอื่นโดยเฉพาะคนชาวต่างชาติคนอังกฤษคนอเมริกันอะไรเงี้ยเนอะแล้วถ้าตัวเราเองเนี่ยไปเรียนทางด้านให้บริการการปรึกษาใช่ไหมคะทางจิตวิทยาแล้วเราก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะเขาจะเชื่อใจเราไหมเขา จะมองว่าเราโง่ไหมเพราะว่าเรามาจากแบบเหมือนจากประเทศอะไรเขาจะรู้จักไหมด้วยอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็ เหมือนกับว่าเราเป็นแบบต่างด้าวสำหรับเขาอ่ะเขาจะเชื่อเราไหมเขาจะไว้ใจเราไหมเขาจะมองว่าเรา ไม่ฉลาดไหมหรือว่าถ้าเราใช้ภาษาอังกฤษหรือว่ามีสำเนียงตอนที่พูดเนี่ยเขา จะมองว่าเราโง่ไหมอะไรเงี้ยค่ะดังนั้นพอมันเกิดคำถามเหล่านี้มันก็เลยทำให้ คิดว่ามันคงมีอะไรบางอย่างแล้วพอดีพอไปอ่านหนังสือแล้วก็เห็นคำว่า internalized racism แล้วพออ่านนิยามของมันแล้วก็เฮ้ยตรงใช่เลย แล้วสิ่งที่เราอ่านอ่ะก็ไม่ได้มาจากคนไทยด้วยนะก็มาจากคนเขียนเขาก็เป็นชาวอินเดียอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็เขียนเรื่องนี้เราก็รู้สึกว่าเนี่ยขณะเรา อยู่คนละประเทศมามีอยู่แบบคนละเชื้อชาติกันเนี่ยเราก็มีความรู้สึกที่คล้ายกันในตรงนี้ดังนั้นก็เลยทำให้สนใจเรื่องนี้แล้วก็ทำเป็นงานวิจัยขึ้นมาค่ะ
น่าสนใจมากๆนะครับเมื่อกี้อาจารย์ยกตัวอย่างจากประสบการณ์จากต่างประเทศนะครับอาจารย์เดี๋ยวก่อนอื่นขอย้อนถามนิดนึงว่าคำว่า internalized racism เนี่ยเป็นคำที่ใหม่นะครับอาจารย์เชื่อว่าหลายคนเนี่ยยังไม่รู้จักหรือว่าคุ้นหูเลยนะครับอยากให้อาจารย์ช่วยอธิบายนิยามของคำนี้รวมถึงตัวอย่างที่เกิดขึ้นในสังคมไทยในชีวิตประจำวันของพวกเราครับอาจารย์
ค่ะ อย่างเราจะคุ้นเคยกับคำว่า racism ใช่ไหมคะ หรือว่าการเหยียด เชื้อทางเชื้อชาติทางสีผิวอะไรเงี้ยนะคะ ส่วน internalized racism เนี่ยมันก็คือเหมือนกับว่าเป็นการเหยียดเหมือนกัน แต่ว่ามันไม่ได้เป็นการเหยียดคนอื่น แต่มันคือเหมือนเราคำว่า internalize เหมือนเรารับเอารูปแบบความคิดของการเหยียดเนี่ยเข้ามาสู่ตัวเอง แล้วก็เชื่อในรูปแบบนั้น แล้วมันก็ทำให้เกิดการที่เราเหยียดตัวเอง หรือว่าเหยียดคนที่ มีเชื้อชาติเดียวกับตัวเองเนี่ยนะคะ ดังนั้นอย่าง internalized racism เนี่ยมันคือการที่เรารับเอากรอบความเชื่อที่ถูกสร้างโดยคนที่มีอำนาจเหนือกว่าใช่ไหมคะว่าเช่น คนที่เป็นชนกลุ่มน้อยเนี่ยใช่ไหม จะด้อยกว่าไม่สมควรที่จะได้รับสิ่งที่ดี หรือว่า ไม่ฉลาดเท่านะคะมีคุณค่าความเป็นมนุษย์น้อยกว่าเงี้ยแล้วหรือว่าสมควรที่จะได้รับการปฏิบัติที่ไม่เท่าเทียม อันนี้ก็คือสิ่งที่กลุ่มคนที่มีอำนาจในสังคมสร้างขึ้นมา ดังนั้นพอเรา internalize เรารับมันเข้าไปก็คือเราเชื่อว่านี่แหละคือเรื่องปกติ นี่คือสิ่งที่สังคมมันก็ต้องเป็นแบบนี้สิ
ฮะ
นะเราไม่ได้มองว่าฉันทำไมฉันถึงต้องมองว่าตัวเอง ด้อยกว่าดังนั้นพอเราไม่ตั้งคำถามเราก็ไม่ได้คิดที่จะไปเปลี่ยนแปลงมันเพราะเราเชื่อไปแล้วว่านี่คือความปกติของสังคมยกตัวอย่างเช่น อย่างปกติแล้วถ้าอย่างเรื่อง racism เนี่ยเราจะเห็นมากใน สนามบิน
ครับอืม
ตรงตม. อะไรเงี้ยนะคะอย่างเช่นยกตัวอย่างอย่างตอนที่ดิฉันไปเที่ยวกับเพื่อนตอนที่อยู่นู่นไปเที่ยวกับเพื่อนเพื่อนคนผิวขาวเนี่ยเพื่อนคนอเมริกันอังกฤษเนี่ยนะคะแล้วพอเราไปเที่ยวปุ๊บเราก็รู้เลยว่าเราก็บอกเพื่อนว่ายูพวกคุณรอฉันหน่อยนะเพราะว่าฉันคิดว่าฉันคงโดนตรวจอ่ะ
ฮะ
คือกระเป๋าฉันต้องโดนตรวจแน่นอนแล้วซึ่งเพราะอะไรเพราะว่าอันนี้มันคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับเรา
ฮะ
เป็นปกติถูกไหมแล้วเราก็มองว่าเป็นเรื่องธรรมดา แล้วพอไปอยู่ตรงนั้นอ่ะมันกลายเป็นว่า เขากลับมองว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องธรรมดานะ คือสำหรับเขาอ่ะมันอันนี้แหละมันคือ racism ในขณะที่เราอ่ะเรา internalize มันไปแล้วเรามองแล้วเป็นเรื่องธรรมดาแล้วเราก็คิดว่าอ้าวมันก็ต้องแหงอยู่แล้วสิที่เราเป็นคนไทยคนเขาก็คงไม่ไว้ใจหรอกคนไทยเดินทางหรืออะไรเงี้ยเนาะแล้วเราก็จะมองว่า ก็ต้องตรวจสิเขาก็ต้องตรวจหาระเบิดหายาเสพติด <laughs> อะไรเงี้ยจากกระเป๋าเราอยู่แล้ว ดังนั้นพอมันเป็นการปฏิบัติที่ไม่เท่าเทียมใช่ไหมแต่เรามองไม่เห็น เพราะว่าเราเชื่อไปว่าอันนี้คือสิ่งที่เป็นปกติในสังคม ค่ะ
ครับจากการศึกษาของอาจารย์นะครับการด้อยค่าตัวเองหรือความรู้สึกว่าตัวเองเนี่ย <tsk> ไม่ดีนะครับเป็นประตูนำไปสู่ปัญหาทางสุขภาพจิตอื่นๆได้ไหมครับ
ค่ะได้ค่ะเพราะว่าอย่างเรื่องกระเป๋าเนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้รู้สึกว่ากระทบทางจิตใจมากเนอะอันนี้จะเป็นตัวอย่างให้เห็นภาพว่า internalized racism คืออะไรแต่ว่าอันที่มันจะรู้สึกกระทบทางจิตใจก็เช่นว่าเราก็จะมองว่าเอ๊ะเราโง่กว่าหรือเปล่าถูกไหมการที่สมมุติว่านะท่านนิสิตเนี่ยเพิ่งคุยกับนิสิตไปเหมือนกันว่านิสิตที่ไปเรียนร่วมกันกับต่างชาติอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะรู้สึกว่าเขาไม่กล้า
ครับ
ที่จะพูดหรือแชร์ความเห็นเพราะเขารู้สึกว่าเดี๋ยวเขาด้อยกว่าเขาไม่เก่งเท่าหรือเปล่าใช่ไหมเพราะว่าเขาไม่ได้เป็นไว้นี่เราต้องบอกเลยว่าคำว่าต่างชาติเนี่ยส่วนใหญ่ที่เราจะมองว่าต่างชาติที่เขาฉลาดกว่าเก่งกว่าก็คือต่างชาติที่เป็นคนผิวขาวถูกไหมคะก็คือคนอังกฤษคนอเมริกันเนี่ย มาเป็น Westerner ชาวตะวันตกนะดังนั้น พอเรามีความคิดความเชื่อแบบนั้นน่ะมันก็จะทำให้เราดูถูกตัวเองแล้วก็ไม่มีความมั่นใจ แล้วก็มองว่าตัวเราเองเนี่ย ไม่สมควรที่จะได้รับการเคารพหรือว่าได้รับการยอมรับมาเทียบเท่ากับ คนอื่นมาเทียบเท่ากับชาวตะวันตกอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อันนี้ ที่เราเน้นเรื่องเชื้อชาติก็เพราะว่ามันคือ internalized racism เนอะแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าเรามองอ่ะมันก็จะมีมันสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้กับบริบทอื่นๆที่เป็นการกีดกันต่างๆนะอาจจะเป็น internalized sexism ก็ได้นะ internalized จริงๆมันก็คือ
อื มๆ
internalized oppression น่ะ
ครับ
การที่คนที่ถูกกดขี่คนที่เป็นชนกลุ่มน้อยถูกกดขี่ยอมรับเอาค่านิยมของผู้ที่มีอำนาจเหนือกว่าเข้ามาอยู่ในตัวเอง
ครับ
ค่ะ
แล้วตอนนี้คนไทยเผชิญกับภาวะ internalized racism เนี่ยมากน้อยขนาดไหนครับอาจารย์แล้วแต่ละคนเนี่ยจะสามารถตรวจสอบว่าตัวเองเนี่ยเจอภาวะดังกล่าวได้ยังไงบ้างครับ
อันนี้มันจะตอบยากเพราะว่าอย่าง racism เนี่ยมันคือการเหยียดที่เราเห็นเลยว่าเป็นพฤติกรรมการเหยียดถูกไหมคะแต่ว่าพอมันเป็น
อืมๆ
internalized racism มันอยู่ภายในอ่ะ
อืมมันชั่งตวงวัดยาก
คือถ้าแต่ละคนไม่ยอมรับใช่มันมองไม่เห็นเพราะว่าเราแต่ละคนก็อาจจะไม่กล้าพูดเพราะลักษณะหนึ่งของ
ครับ ครับ
internalized racism อีกอย่างก็คือมันจะมีความรู้สึกผิดแล้วก็ความอายอยู่ในนั้น คือในขณะที่เราอะรู้สึกว่าเราด้อยตัวเองมองว่าตัวเองไม่มีค่าหรือว่ามองว่าคนชาติเดียวกันไม่มีค่าดังนั้นเวลาไปต่างประเทศเราอาจจะแบบไม่อยากที่จะคบคนชาติเดียวกัน <laughs> มันก็จะมีนะ
อ๋อครับ อืมๆ
ประมาณนี้ด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ยเราก็อยากที่จะ blend in อะไรเงี้ยนะคะ ดังนั้นเนี่ยพอเรามีความรู้สึกแบบนี้มันก็ความรู้สึกผิดอ่ะมันก็จะมีความรู้สึกผิดตามมาแล้วความรู้สึกผิดที่เราคิดอย่างนี้กับคนชาติเดียวกันแล้วในขณะเดียวกันก็เป็นความรู้สึกอายด้วยเช่นกันใช่ไหมว่าที่เรามีความรู้สึกเหล่านี้หรือว่าที่เรารู้สึกแบบกีดกันคนชาติเดียวกันเนี่ยค่ะดังนั้นพอมันมีความรู้สึกผิดความรู้สึกอายคนก็ไม่ค่อยอยากที่จะยอมรับหรือว่ามองมันสะท้อนมัน ดังนั้นบางคนก็อาจจะมีความรู้สึกนี้แหละเพียงแต่ว่าเขาอาจจะไม่เคยสังเกต ดังนั้นการที่จะตอบว่าคนไทยมีความรู้สึกนี้เยอะไหม ก็ตอบยากแต่ว่าถ้าเราเติบโตมาในสังคมเดียวกันที่ สื่อเนอะแบบคำว่าสื่อนี่ไม่ใช่แค่สื่อสารมวลชนนะคะแต่ว่าอย่างการเรียนรู้การรับรู้ของเราอ่ะอย่างตอนดิฉันเด็กๆเราก็จะเรียนรู้รับรู้ว่าต่างชาติเขาเก่งอย่างนั้นอย่างนี้ถูกไหมหรือว่าอย่างเวลาหูคนไทยทำอะไรได้ทีนึงนี่ต้องชัยโยกันมหาศาลอะไรเงี้ยเหมือนกับว่ามันเป็นสิ่งที่แบบ
อืมๆๆมหัศจรรย์มากครับ
นานๆทีเกิดขึ้นแล้ว <laughs> ใช่ใช่ ดังนั้นเนี่ย เราก็จะมีภาพแบบนี้ที่เราเรียนรู้มาตั้งแต่เด็กหรือว่าอย่างถ้าพูดภาษาอังกฤษสำเนียงไทยหูโดนดูถูกนะดังนั้น พอเราซึมซับเหล่านี้ค่ะโดยที่เราไม่รู้ตัว พอเราไม่รู้ตัวมันเลยตอบยากว่าเรามีหรือเราไม่มีดังนั้นแต่ละคนจึงจำเป็นต้องสังเกตตัวเอง ว่าถ้าเรารู้สึกว่าเราด้อยกว่าคนอื่นเนี่ยโดยเฉพาะทางด้านเชื้อชาติแต่วัน internalized racism ทางด้านเชื้อชาติเนี่ย ดังนั้นให้ลองสังเกตว่ามันเป็นเพราะอะไร ทำไมเราถึงรู้สึกแบบนี้แล้วมันสมเหตุสมผลหรือเปล่า
ครับ
ค่ะ
แล้วถ้าผมสังเกตตัวเองแล้วพบว่าตัวเองก็มีภาวะแบบเหยียดตัวเองอยู่ไม่เบานะครับจะเริ่มต้นจัดการกับตัวเองยังไงดีครับอาจารย์
ค่ะเริ่มแรกอาจจะต้องยอมรับก่อนว่าเรามีภาวะนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายด้วยนะที่เราจะยอมรับอย่างที่บอกว่ามันจะมีความรู้สึกผิดกับความรู้สึกอายเกิดขึ้นมานะคะ ดังนั้นพอยอมรับแล้วเนี่ยก็ต้องค่อยๆคือมันไม่ได้มีวิธีการตายตัวในการว่า แบบทำแบบนี้จะเป็นความคิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ามันใช้เวลาแล้วมันก็ใช้สติ <laughs> แบบเหมือน mindful
อืม
มีสติว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกว่าตัวเราเองไม่ดีพอเนี่ย เหมือนพอจับความรู้สึกนี้ได้ปุ๊บก็คือมาวิเคราะห์ว่าเพราะอะไรแล้วมันจริงไหม นะคะแล้วก็เปิดโอกาสให้ตัวเราเองเนี่ยได้เรียนรู้กับคนที่หลากหลาย ดังนั้นอย่างเรื่องเชื้อชาติเนี่ยก็คือถ้าเราได้เจอกับคนที่หลากหลายเชื้อชาตินะ ทำงานกับคนหลากหลายพูดคุยกับคนหลากหลายเราจะเห็นว่าทุกคนน่ะก็เหมือนกัน ว่าทุกคนก็ทำผิดได้เหมือนกันเขาก็ไม่ได้ดูถูกเราแล้วทำไมเราต้องดูถูกตัวเอง
อืม
นะคะดังนั้นเนี่ยหรือว่าอย่างเรื่องสำเนียงอย่างเงี้ยค่ะคือจริงๆอ่ะคนไทยอ่ะดูถูกสำเนียงอังกฤษ สำเนียงไทยอ่ะเยอะกว่าคนต่างชาติดูถูกเราอีกเนาะสำหรับคนต่างชาติเขาก็มองว่าแค่สื่อสารได้ก็ดีแล้วแล้วเขาก็ไม่ได้แคร์เรื่องสำเนียงเพราะว่าต่างประเทศก็มีตั้งหลากหลายสำเนียงในประเทศเขาในขณะที่คนไทยกันเองเนี่ยแหละที่เราจะดูถูกกันเอง ดังนั้นเนี่ยพอเราพบเจอมีเพื่อนหลากหลายได้คุยกับคนหลากหลายเราก็จะเห็นว่าแต่ละชาติ ก็มีความเป็นมนุษย์เหมือนกัน เหมือนเขาก็รู้สึกเปราะบางเขาก็มีความรู้สึกไม่มั่นใจเขาก็ใช้แกรมมาผิดเหมือนกัน <laughs> ดังนั้นเราก็จะรู้สึกว่าสิ่งที่เราเป็นอ่ะมันเป็นเรื่องธรรมดามากขึ้น นะคะแล้วเราก็จะได้ยอมรับถึงความเป็นตัวเองอะค่ะได้ดีขึ้น
ครับที่อาจารย์แนะนำมาผมนึกถึงคำว่าเมตตาตัวเองครับอาจารย์ self compassion เนี่ยครับ เราสามารถฝึกฝนจิตใจให้สามารถเมตตากับตัวเองได้จริงเหรอครับได้ยังไงครับ
จริงๆอันเนี้ยสมมติพอฟังเนอะแบบ self compassion หรือเมตตาตัวเองฟังดูเป็นแบบหลักการแต่จริงๆมันก็คือการที่เราใจดีกับตัวเองถ้าเป็นภาษาชาวบ้านนะคะ
ครับ
ก็คือว่ามันเหมือนกับว่าเราใจดีกับคนอื่นเรามองคนอื่นในแง่ดีเรา เวลาใครทำอะไรเราบอกว่าไม่เป็นไรใช่ไหมคะ เราก็คือทำแบบเนี้ยคิดแบบเนี้ยพูดแบบเนี้ยกับตัวเองบ้าง ใช่ไหมคะว่าเราทำอะไรผิดพลาดอะไรไปบ้างก็ไม่เป็นไรหรอกหรือบางเรื่องเราไม่รู้ก็ไม่เป็นไร เหมือนในขณะที่พอคนอื่นไม่รู้อ่ะ เราโอเคแต่ว่าพอเราไม่รู้เอาไม่ได้อย่างเงี้ยคนบางคนที่ไม่ได้มีเมตตากับตัวเองก็จะคิดประมาณนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
ดังนั้นถ้าเรามีเมตตากับตัวเองเนี่ยก็คืออ่ะถ้าเราไม่รู้อะไรก็ไม่เห็นเป็นไรเลยก็เรียนรู้ เหมือนหรือว่าถ้าเราทำอะไรพลาดก็ไม่เห็นเป็นไรเลยก็เรียนรู้แล้วก็ทำใหม่ทุกคนก็ทำพลาดได้ทั้งนั้น
ครับ
หรือว่า ถ้าเราเครียดเราเหนื่อยเราก็พักได้ไม่จำเป็นต้องกดดันตัวเองขนาดนั้น ดังนั้น
ครับ
ถ้าในประเด็นนี้ก็คือเราก็กลับมาดูว่าทำไมเราถึงมองตัวเองว่าเรามีคุณค่าไม่เท่าเทียมคนอื่น ดังนั้นถ้าเราใจดีกับตัวเองเนี่ยเราเห็นคุณค่ากับตัวเองมากขึ้นนะคะเราก็จะมองว่าเราก็มีค่าพอๆกับคนอื่นนั่นแหละ
ครับใจดีกับตัวเองนี่ยังเป็นปัจจัยที่พอควบคุมได้นะครับอาจารย์ฝึกฝนได้แต่ว่ามันจะมีปัจจัยที่แบบยากจะควบคุมอาจารย์อย่างบางคนอยู่ในสังคมที่ทำให้ตัวเองรู้สึกแบบด้อยค่าอยู่ตลอดเวลาเนาะแล้วก็หลีกเลี่ยงไม่ได้อย่างห้องเรียนออฟฟิศอย่างเงี้ยนะครับอาจารย์พอจะมีคำแนะนำกับคนกลุ่มนี้ที่เผชิญกับภาวะแบบด้อยค่าตัวเองยังไงบ้างครับ
คือถ้าอันนี้ต้อง แยกบางทีเนอะว่าบางครั้งเนี่ยดิฉันก็จะบางคนก็จะบอกว่าทำยังไงดีถ้าเราอยู่ในสภาพแวดล้อมแบบนี้
ครับ
จริงๆถ้าให้ดีที่สุดก็คือออกจากสภาพแวดล้อมนั้นค่ะคือเพราะอะไรเพราะว่าสมมุติเราบอกว่าเนี่ยทำใจเราจะพยายามทำใจอ่ะแต่มันเหมือนกับว่า อาจจะคล้ายแบบคล้ายๆกันว่าน้ำหยดลงหินทุกวันหินมันก็กร่อนถูกไหมคะดังนั้นถ้าเราอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีแต่คนดูถูกเรา
ครับ
มีแต่คนพูดจาที่ทำให้เรารู้สึกแย่กับตัวเองเนี่ยค่ะ พยายามออกมาเถอะคือยังไงก็คุ้มกว่าเพราะว่าถ้าเราลองสู้พยายามทำใจแล้วพยายามไม่ฟังเนี่ยมันก็คือเหนื่อยอะค่ะคือการพยายามตัดเสียงของคนอื่นอะมันเหนื่อยนะมันใช้พลังงาน ดังนั้นเนี่ย ถ้ามีทางออกเนี่ยขอให้ออกมา แต่ว่าถ้ารู้สึกว่าโอเคมันไม่มีทางออกจริงๆแล้วเนี่ย ก็อาจจะต้องคอยต้านโดยการแบบคอยบอกตัวเองว่าสิ่งที่คนอื่นพูดมันไม่จริง หรือไม่ก็คือลองกลับมาดูด้วยเหมือนกันอ่ะอันนี้ต้องมองอีกมุมนึงด้วยนะคะว่าถ้าเราเป็นคนที่ไม่ฟังเสียงคนอื่นเลยก็อาจจะไม่ดีอันนั้นก็จะเป็นหลงตัวเอง
อืมครับ
คือเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าฟังจากที่คนอื่นเล่าแล้วลองมาดูว่ามันจริงหรือไม่จริงแค่ไหน สมมุติว่าเราทำอะไรพลาดเนี่ย มันไม่ได้แปลว่าเราโง่ถูกไหมมันแปลว่าอ่ะ
ครับ
ชิ้นเนี้ยงานชิ้นเนี้ย เราพลาดนะงานชิ้นนี้ณขณะนี้เราทำพลาดแต่ไม่ได้แปลว่าโหเธอมันไม่ดีเธอมันโง่เธอมันไม่เก่งทำอะไรก็จะล้มเหลวอ่ะสอง ความรู้สึกเนี่ยมันจะต่างกัน นะคะดังนั้นถ้าเกิดว่าเราทำอะไรพลาดแล้วมีคนตำหนิอันเนี้ยมันก็คือตามเนื้อผ้าตามเนื้องาน แต่ว่าการตำหนินั้นมันก็คือตามการตำหนิที่เป็นการตำหนิลักษณะงานการตำหนิพฤติกรรมที่เราทำไม่ได้ว่าเป็นการตำหนิว่าฉันมันโง่ฉันมันไม่ดีฉันไม่ดีพอ
ครับ ครับ ครับตัวอย่างที่อาจารย์ยกตัวอย่างมานะครับเกี่ยวกับ internalized racism เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับบริบททางสังคมวัฒนธรรมของแต่ละประเทศนะครับที่ผมมองว่ามันก็อาจจะยากจะแก้ไขในระยะสั้นนะครับอาจารย์ในภาพกว้างระดับสังคมเนี่ยอาจารย์พอจะมีข้อเสนอแนะในการแก้ไขปัญหาการด้อยค่าตัวเองในระดับบุคคลยังไงบ้างครับ
คือใช่เลยค่ะว่ามันเป็นระดับแบบสังคมเลยใช่ไหมคะจริงๆมันก็ต้องย้อนกลับมาตั้งแต่แบบจักรวรรดินิยมอะไรประวัติศาสตร์อะไรงั้นเลยเนาะแล้วมันตอนอันเนี้ยมันก็เป็นผลมาจากตรงนั้นด้วยเหมือนกัน
ครับ ครับ
ทีนี้ถ้าตะกี้ที่ถามคือเป็นการแก้ระดับบุคคลใช่ไหมคะ
ครับสังคมเราจะเริ่มต้นแก้ปัญหานี้กันยังไงดีครับ
เอาระดับสัง ถ้าในระดับสังคมเนี่ยก็อาจจะเป็นการให้ความรู้นะเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้ว่าจริงๆมันก็คือสิทธิความเป็นมนุษย์เนาะ มันก็ลิงก์กับแอบลิงก์กับเรื่องสิทธิความเป็นมนุษย์ในด้านอื่นๆด้วยเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่า เมื่อเราเห็นความที่มันไม่เท่าเทียม นะคะเมื่อเราเห็นพฤติกรรมอะไรที่มันไม่เท่าเทียมเราให้เรารู้สึกว่าเราสามารถที่จะสู้เพื่อ ความเป็นมนุษย์ความเท่าเทียมในความเป็นมนุษย์เท่ากันนะคะ ดังนั้นอันนี้ถ้าในระดับสังคมอ่ะมันคือการให้ความรู้ในเรื่องเหล่านี้ให้ความรู้ในเรื่องสิทธิพื้นฐานให้ความรู้ในเรื่อง
ครับ
ความเป็นมนุษย์ของแต่ละคนที่ไม่ได้ถูกกำหนดด้วยเชื้อชาติด้วยเพศด้วยอะไรต่างๆด้วยชาติกำเนิดอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
ดังนั้นเนี่ย ถ้าเรามีความรู้กันตรงนี้มากขึ้น สังคมมันก็จะขับเคลื่อนไปได้ดีขึ้นในขณะเดียวกัน กลุ่มคนที่ มีอำนาจเหนือกว่า ถ้าในกรณีนี้ถ้าในเรื่องเชื้อชาติก็คือกลุ่มคน ชาวตะวันตกใช่ไหมคะที่ภาพเนี่ยใช่ไหมจะดูว่ามีอำนาจเหนือกว่า ระบบสังคมให้อำนาจเหนือกว่าหรือในขณะเดียวกันสมมุติถ้าเป็นเรื่องเพศเนี่ยก็คือกลุ่มคนที่เป็นเพศที่มีอำนาจเหนือกว่า กลุ่มคนเหล่านี้ค่ะมีส่วนสำคัญเลยในการที่จะช่วยเปลี่ยน ความคิดความเชื่อเหล่านี้ว่าอย่างตัวเองเนี่ยการที่เรารู้สึกว่า เราก็มีคุณค่าไม่ต่างจากคนอื่นก็เพราะว่าเราได้ประสบการณ์ที่ดีจากการที่เรามีเพื่อน ชาวตะวันตกต่างๆแล้วเขาก็ยอมรับเราแล้วเขาก็ปฏิบัติกับเราอย่างเท่าเทียมเขาก็ไม่ได้เหยียดเราอะดังนั้นพอเราได้ประสบการณ์ที่ดีจากกลุ่มคนเหล่านี้อะค่ะมันก็จะช่วยให้เราเปลี่ยนความคิด ดังนั้นเหมือนกันเลยทางเรื่องเพศด้วยเช่นกันถ้าเราพยายามลิงก์เนอะว่าเผื่อจะได้เข้าถึงคนได้มากขึ้นถ้าบางคนอาจจะไม่ได้แบบ
ครับ ครับ
ไปต่างประเทศหรือมีเพื่อนชาวต่างชาติอะไรเงี้ย
ครับ
ดังนั้นถ้าสมมติว่าเปรียบเทียบเป็นทางเรื่องเพศเนี่ยก็เหมือนกันว่ากลุ่มคนที่ มีอำนาจเหนือกว่า อย่างเพศชายอย่างเงี้ยค่ะมาเขาก็เลย อยากให้ว่าถ้าจะสร้างความเท่าเทียมในทางเพศเนี่ยก็ต้องให้ผู้ชายเข้ามามีส่วนด้วยเหมือนกัน อันนี้หลักการคิดก็จะคล้ายๆกันว่าในระบบสังคมเนี่ยถ้ากลุ่มคนที่มีอำนาจเยอะกว่าเนี่ยค่ะ ที่ได้รับการได้เปรียบจากแนวคิดของสังคมของความไม่เท่าเทียมเนี่ยเนอะถ้าเขาเข้ามามีผลในการช่วยขับเคลื่อนช่วยเปลี่ยนเนี่ยจะส่งผลได้ดีอย่างมากเลย
ครับ
ดังนั้นเนี่ยก็สองฝ่ายต้องร่วมมือกัน
ครับขอถา
จะปล่อยให้คนที่ถูกกีดกันสู้อย่างเดียวอันนี้ก็ยากก็ไม่ได้
ครับต้องขอถามอาจารย์ในเชิงอุดมคติปิดท้ายเล็กน้อยแล้วกันนะครับอาจารย์ในสังคมที่คนมองเห็นคุณค่าความเป็นมนุษย์เท่าเทียมกันเนี่ยจะส่งผลให้สังคมนั้นเป็นยังไงในมุมมองของอาจารย์ครับ
ก็จะน่าจะเป็นสังคมที่ เราสามารถที่จะ เหมือน แสดงความสามารถของตัวเองในแต่ละบุคคลน่ะ ได้ดีและไม่กดตัวเองอะค่ะ
ครับ
อย่างสมมุติเนอะว่าจริงๆแล้วอาจจะมี คนไทยเด็กไทยหลายคนน่ะที่มีความเก่งอะ แต่ว่าไม่รู้ตัว <laughs> ผมมองว่าตัวเองไม่เก่ง
อืม ครับ
ดังนั้นถ้าสมมติว่าสังคมถ้าเรามองว่าเราอยู่ในสังคมที่ปฏิบัติต่อทุกคนเท่าเทียมกันเนี่ยทุกคนก็น่าจะมองว่าตัวเองมีคุณค่าไม่ต่างจากคนอื่น แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าฉันด้อยกว่าดังนั้น ก็น่าจะส่งผลไปถึงความกล้าที่เขาจะสามารถที่จะแสดงความคิดเห็นหรือว่า ยอมรับตัวเองเนอะแล้วก็ยอมให้ตัวเองเนี่ย ผิดพลาด เหมือนยอมให้ตัวเองเปราะบางอ่ะต่อหน้าคนอื่นได้บ้างอ่ะ
ครับ
เพราะว่าถ้าเรานึกภาพว่าถ้าตัวเราเองจิตใจตัวเองเนี่ยก็ไม่ได้มั่นคงอะค่ะเราก็จะไม่อยากที่จะให้ใครรู้ว่าฉันทำผิดฉัน ไม่รู้เรื่องนี้เราก็จะพยายามปิดบังปกปิด
อืม
ดังนั้นเนี่ยซึ่งมันก็จะไม่ดีทั้งตัวเองและต่อการทำงานร่วมกันในสังคม
ครับ
ดังนั้น ถ้าสังคมมันเป็นสังคมที่ยอมรับคน ความแตกต่างของคนหรือว่าเห็นคุณค่าของทุกคนอย่างเงี้ยค่ะงั้นเราก็จะสามารถที่จะเหมือนปฏิบัติต่อกันอย่างให้เกียรติแล้วก็เคารพ แล้วก็ยอมให้เราแต่ละคนเนี่ยทำอะไรที่จะผิดพลาดแล้วก็ให้อภัยกันได้
ครับวันนี้จุฬาปริทรรศน์นะครับต้องขอขอบพระคุณอาจารย์ดรพนิตาเสือวรรณศรีนะครับอาจารย์ประจำแขนงวิชาจิตวิทยาการปรึกษาคณะจิตวิทยาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยขอบพระคุณอาจารย์มากๆที่ให้เกียรติรายการนะครับ
ขอบคุณค่ะ
พบจุฬาปริทรรศน์เพิ่มเกราะความคิดใกล้ชิดงานวิจัยได้ใหม่วันอาทิตย์หน้า 11:30 น.ฟังย้อนหลังทางแอปพลิเคชัน Joox นะครับวันนี้ชยากรกำโชคลาไปก่อนสวัสดีครับ
ติดตามฟังมิติใหม่ของงานวิจัย ในรายการจุฬาปริทรรศน์ทุกวันอาทิตย์ 11:00 น.ทุกองค์ความรู้จะอยู่คู่คุณตลอดไป